ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่าน บัญชีคำพื้นฐานเด็กปฐมวัย หมวดอาหารกันนะคะ ไข่ ไข่ ข้าว ข้าว น้ำ น้ำ ขนม ขนม ขนมปัง ขนมปัง น้ำปลา น้ำปลา น้ำตาล น้ำตาล ยา ยา ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ข้าวสาร ข้าวสาร น้ำส้ม น้ำส้ม แกง แกง เก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วมาฝึกอ่านกับ Krufa อีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ